เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้เราจะมายิงงูเห่ากันนะครับ ปืนผมก็ประมาณนี้ งูเห่าก็อยู่ด่านนี้นะครับ ด่านนี้เลย ต่อกัน ระดับยากนะครับ เล่นคนเดียวก็เล่นนะครับ คนมันไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ หาห้องยังไงก็หาไม่เป็นด้วย ผมแค่เก็บเล่นเอาไว้เก็บเก็บไว้ในช anel ตัวเอง เฮ้ยเดี๋ยวนะ ลืมลืม เอากดลืมละ ไอสัตว์ ปืนปืน ดูมันเอาปืนให้ผมดิ เหมือนอยากเล่นอะ เอาปืนนี้นะครับ โพก็ เอ้ย กดทียากทีเว้ย พกล่ะ สวมพกไว้ ปืนก็เอาปืนใหม่แล้วกันนะ ปืนไหนเป็นปืนใหม่วะ ปืนใหม่ตัวไหนวะ เอาสีแดงก็แล้วกัน พกก็เอาพก พกถาวร ต้องไฟระเบิดด้วยเหรอ เชี่ยทำไมมึงไม่ใส่ให้กูแต่ทีแรกวะ อะไรวะเนี่ย เอ้ย นานหน่อยนะครับ เข้านานนาน ขนาดเล่นคนเดียวเนี่ย เล่นคนเดียวยังเข้านานเลย มาแล้ว มา คนเดียวนะครับ คนเดียวเน้นๆ คนเดียวเน้นๆ มาเลยงูเห่า มันมาเราก็ลงนะครับ <laughs> เฮ้ยต่อแรงไงวะ อุ้ย ต่อแรงจังอะ ขึ้นมาไม่ได้ละสิ <laughs> ขึ้นมาไม่ได้ละสิ โอ้ อะไรวะ กากนี่หว่าไอเวน กากนี่หว่าไม่เท่าไหร่เลย แต่ แต่เราจะเสียเปรียบเรื่องกระสุนนะครับ กระสุนมันจะไม่พอ ยิงให้หมดหมดหมดก่อนแล้วกันนะ ยิงให้กระสุนมันหมดก่อน เก็บหัวหน้าไป ผมผมก็อยากเล่นกับคนอื่นอยู่นะครับนะ แต่ว่ามาเล่นยังไงก็ไม่รู้ คนมันค่อยมันไม่ค่อยเล่นอะประมาณนั้น แม้แต่มัมมี่ด่านมัมมี่ก็ยังมีแต่บอทเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนดีแล้ว อุ้ยเหี้ยกูโดนตอดชิบหายแล้วโดดโดดนี้โดดนี้ งูมันเคลื่อนไหวเร็วมากเลยนะครับ กระสุนมันอยู่ตรงไหนวะมีหรือเปล่า มันมีกระสุนให้เออไอ้เหี้ยเร็วจังวะ ช่วยกูหน่อยดิเพื่อนกูล่องูอยู่เนี่ยไอ้สัตว์อุ้ยป่าหมดทุกอย่างละ ระเบิดระเบิดยังไม่หมดยังไม่หมดระเบิดเอาปลาไปไหน <laughs> เอาปืนอะไรวะเท่จัง วิกระสุนอยู่ตรงนู้นไอเวนเอากระสุนตรงไหนวะ ไม่รู้ละ สวยเพื่อนสวย กว่าจะมีคนมาช่วยอ่ะแม่ง ขอบใจที่มึงมา ยิงเร็วดิยิงช้าจัง สวย สวย อุ้ยเหี้ยเอ้า ทำไมมึงไม่ช่วยกูไอ้สัตว์ ไอ้เวน มึงมองอะไรอยู่วะ เติมกระสุนเร็วเติมกระสุนเร็ว ช่วยกูหน่อยดิแม่ แม่เจ้าโอ้พ่วงมา ต่อทีแม่งเกาะหายหมด บอสมึงเอาแต่กูอ่ะ บอสเอาแต่ผมคนเดียวเลย อย่ามาดิเฮ้ยอย่ามาอย่ามาไปไกล เออ บอสมึงก็เอาแต่กูคนเดียวเนาะไอ้สัตว์ไปที่อื่นหน่อยเออ เฮ้ยมึงไม่ยิงช่วยตรงนี้วะ ชิบหายละมึงหมดมึงหมด เติมไปเร็วดีเวนกูตายกูตาย โอ้ยเหี้ย โอ้กลับไปแล้ว อุ้ยเหี้ย อย่าแย่งกันยิงดิเฮ้ยอุ้ยเหี้ยใครวะ ไอหัวหน้าไอหัวหน้า มึงตาย กระสุนหมด เติมไปเร็วดิเฮ้ยเติมไปเร็ว เติมไปเร็ว อุ้ยเหี้ยพ่อออกมา มันยิงบอมยังไงวะ มันยิงบอมแบบไหนวะทำไมมันยิงเป็นอ่ะ อุ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ยายายา อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นสหาย ไอ้งูเห่า ไม่ได้แดกหรอก มาหากูอีกแล้ว กระสุนหมด เติมเร็วเติมเร็ว เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไอ้เวน ยิงหัวมันยิงบอมยังไงวะ ทำไมมึงทำเป็นทำไมกูทำไม่เป็น นี่ไง เอาให้ผ่านนะเว้ยเอาให้ผ่าน ไม่ผ่านไม่ยอมเฮ้ยกระสุนหมดชิบหายแล้วกู อีกเว้นอุ้ย เร็ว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 สวย เอาบอมมาจากไหนวะ เอากู reload กระสุนทำไมเนี่ยไอเวนขึ้นหน่อย กรุณากำลังรี เอ้ารีพ่ออะไรวะไอชิบหายไอ้ เอ้า กำลังรีครั้งแรกเอ้าผู้ใช้งาน เอาอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยพ่อมา อุ้ยเหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเว้ย อุ้ยเหี้ยตาย โอ้ยอีงูเวน จะเอากูให้ได้เลย อุ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอามาหากูอีกแล้ว มึงไม่ต้องรักกูขนาดนี้ก็ได้ ไอเวนเอ้ย ยิงหัวยิงหัว ตาย อุ้ยเหี้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามา บอส อุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกแค่ไม่กี่ตัวเร็ว อีกแค่ไม่กี่ตัวก็จะชนะแล้ว รีบๆยิงหน่อย ยิงเร็วๆยิงเร็วๆเฮ้ยพ่องมากไอ้สัตว์ โอ้ยชนะ เจ๋งว่ะ มันยิงบอมยังไงวะ สรุปมันยิงบอมยังไงอ่ะ บ้าเอ้ยไม่รู้วะเนี่ย <laughs> พี่มาช้าไปหน่อยนะ ไม่งั้นพี่คงที่สองแล้วล่ะ <laughs> อื้อ กูลืมใส่ท่าเต้นไอ้สัส ผม ผมลืมใส่ท่าเต้นว่ะ บ้าเอ้ยช่างช่างให้มันช่างมัน เอาไว้โอกาสหน้า โอกาสหน้ายังมีหรอ ยังมีเหลือหรอ เอ้ายังไม่ออกจากห้องเดี๋ยวนะออกจากห้องดิ ไม่เล่นต่อนะไม่เล่นต่อ เรามาดูอะไรวะแล้วเก็บเพจก่อนเก็บเพจก่อน รับทั้งหมดเลย เอ้าอะไรวะเนี่ย จะขายของอย่างเดียวเลยตกใจหมด โอเคโอ้โห กูเล่นงูทีนี่มึงให้ของกูเยอะเลย เราจะทำอะไรวะอ๋อของขวัญของงู วัตถุดิบงูนะครับโอเด มันมันมันทำอะไรได้อะ เปิดทีเดียว ได้อะไรวะ ได้ปืน <laughs> ระเบิดเฮ้ยอันนี้มันระเบิดอันนั้นนี่หว่า มันใช้ได้หรือเปล่างูล่ะ มันยังไม่ได้อ่ะ เหลือตั้งหลายอันเนี่ย ข้างใน โอ้ต้องร้อยอันเนี่ย ร้อยอันนะครับค่อยถาวรนะ ระเบิดควันที่มันได้มาอยู่ไหนวะ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ระเบิดควันไอเวนหรือว่ามันเป็นแบบนี้วะไอ้เหี้ย สะสม สามสิบวันต้องเจ็ด เท่าไหร่วะสามสิบชิ้นหรือเปล่า พอแล้วโอ้ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ